6กุมภาพันธ์วันละมาตากับแถอีซี่ค่ะวันนี้เรามาต่อกับมาตา40ประเภทของเงินได้พึงประเมินนะคะเมื่อวานเราเรียนไปแล้ว2วงเล็บเนาะก็คือ40วงเล็บ1และวงเล็บ2แต่วันนี้เรามาเรียนวงเล็บ3กันค่ะมาตา40นะคะอยู่ภายใต้ บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรเนาะก็คือทุกมาตราอยู่ในภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรอยู่แล้วนะคะเล่มนี้เป็นประมวลรัษฎากรฉบ,บับท่านอาจารย์สุเทพเป็นผู้เรียบเรียงนะคะเป็นเล่มแรกที่ก้อยได้เริ่มเรียนในแท็กแอดไวเซอร์หนึ่งนะคะก็มาตราสีสิบอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรและอยู่ภายใต้ลักษณะสองภาษีอากรฝ่ายสรรพกรหมวดสามภาษีเงินได้ ส่วนสองการเก็บภาษีจากบุคคลธรรมดาดังนั้นเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่ามาตราสี่สิบส่วนสองหมวดสามลักษณะสองแห่งประมวลรัษดาก่อนนะคะวันนี้เรามาต่อกันมาตา 40, มราสี่สี่วงเล็บสามนะคะ มาตราสี่สิบเงินได้พึงประเมินนั้นคือเงินได้ประเภทดังต่อไปนี้รวมตลอดถึงเงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้สําหรับเงินได้ประเภทต่างๆดังกลางก่าวไม่ว่าทอดใดนะคะอันนี้ก็มาตราสี่สิบวงเล็บสามคือเรื่องของค่าแห่งกูดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์อย่างอื่นเงินปีหรือเงินได้มีลักษณะเป็นเงินปีอันได้มาจากพินัยกรรมนิติกรรมอย่างอื่นหรือคําพิพากษาของศาล นะคะและมาตราสิสิบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าเงินได้พึงประเมินเนี่ยหมายความรวมถึงเงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายให้สําหรับเงินได้ประเภทต่างๆด้วยดังนั้นถ้าเรากําลังดู40่ิบวงเล็บสาอยู่และมีผู้ว่าจ้างหรือผู้จ่ายเงินให้เราอะคะ่ะสําหรับเงินได้พึงประเมินประเภทนี้ตัวภาษีนั้นก็จะเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทเดียวกันนะคะก็คือประเภท เงินได้พึงประเมินตามมาตรา40วงเล็บ3อันนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละค่าเนี่ยค่ะมันมันคืออะไรบ้างบางคำบางท่านอาจจะไม่คุ้นมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราลองมาไล่กันดูค่ะคำแรกค่าแห่งกูดวิวค่ะค่าแห่งกูดวิวนะคะคือค่าความนิยมถ้าภาษาไทยเนาะก็จะเป็นค่าความนิยมซึ่งมันจะเป็นส่วนต่างของมูลค่ากิจการตามบัญชีกับมูลค่าที่ซื้อขายกันจริงนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากจะเกิดกับธุรกิจที่ดำเนินระยะเวลามายาวนานและมีผลประกอบการที่ดีเช่นอะไรเช่นสมมุติเนะสมมุติเราเปิดบริษัทหรือเปิดร้านที่เราเป็นอ่ะตัวตามตามตัวอย่างในรูปก,ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะที่เราจะมีเรื่องของให้มาซักผ้าอบผ้าได้ตรงนี้ค่ะถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราทากิจการแล้วก็รุ่งเรืองค่ะแต่อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะขายกิจการปรากฏว่าโอ้โหชื่อเสียงเราดีมากเลยค่ะถ้าคนมาซักผ้าต้องมาซักที่ร้านเราน้ํายาดีมากคุณภาพของผ้าดีมากเรากําไรแบบเยอะมากเยอะมากทุกปีแล้วก็คาดว่าจะกําไรจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยดังนั้นเมื่อเราขายกิจการค่ะสมมติว่ามูลค่ากิจการตามบัญชีของเราอาจจะมีอยู่ที่สิบล้านไม่แน่มูลค่าที่ซื้อขายกันจริงอาจจะมากกว่าสิบล้านเพราะว่า คนที่ซื้อไปเขาก็อาจจะได้กําไรมากกว่านั้นดังนั้นนะคะมูลค่าที่ซื้อขายกันจริงสมมุติว่าอยู่ที่15หล้านตัว5ล้านนะคะผลต่างก็คือ15ล้านลบ10ล้านตัว5ล้านนี้คือค่าความนิยมหรือว่า g o o d w i ซึ่งบริษัทที่ขายกิจการก็จะขายได้ในราคาสูงกว่าบัญชีมีกําไรตรงนี้นะคะพอมีกําไรตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นเงินได้ประเภทสี่วงเล็บสตัวหล้านเนี่ยค่ะเป็นค่าแห่ง g o o d w i ค่ะค่ะ ต่อมาสี่สี่โลบสามตัวที่สองค่าแห่งลิขสิทธ์ค่ะหรือสิทธิ์อย่างอื่นนะคะค่าแห่งลิขสิทธ์หมายถึงสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะทําการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถความวิริยาอุตสาหะในการสร้างสรรค์โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่นใช่ไหมคะก็คือเป็นเหมือนทรัพย์สินทางปัญญาของเรานั่นเองนะคะเช่นอะไรบ้างก็อาจจะมีเรื่องของงานด้านภาพและเสียง เช่นการเรื่องของรายการทีวีภาพะยนะตร์หรือหรือแม้แต่ปัจจุบันเราก็จะมีเรื่องของการทําวิดีโอออนไลน์ใช่ไหมคะอาจจะไม่ใช่เป็นแบบในโทรทัศน์เท่านั้นแล้วเดี๋ยวนี้นะคะหรืองานด้านละครละครเวทีละครเพลงไฟล์เสียงงานด้านเสียงนะคะเพลงต่างๆการบทประพันธ์ใช่ไหมคะงานเขียนนวนิยายบทบรรยายบทความหนังสือหรือว่าการประพันธ์เพลงขึ้นมางานด้านภาพใช่ไหมคะเส้นออกแบบภาพการออกโปสเตอร์ต่างๆนะคะ วิดีโอเกมและซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงนี้ยก็เป็นในส่วนของคำว่าค่าแห่งลิขสิทธิ์ภายใต้มาตรา40วงเล็บ3ค่ะแล้วสิทธิ์อย่างอื่นนะคะสิทธิ์อย่างอื่นเราจะเจอในพวกพวกไหนบ้างนะคะในที่เราเจอบ่อยๆนะก็อขอยกในส่วนที่เราเจอบ่อยๆก็อาจจะเป็นอะไรบ้างเรื่องของเทรดมาร์คค่าตอบแทนเครื่องหมายการค้าใช่ไหมคะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ยที่เราบอกว่าเราได้เราขายกู๊ดวิวไปใช่ไหมคะเครื่องซักผ้าร้านขายเสื้อเครื่องซักผ้า เราก็อาจจะต้องเข้าขายมาเราก็ต้องขายขายแบรนด์ไปด้วยถูกต้องไหมคะดังนั้นเราอาจจะได้แบรนด์เครื่องซักผ้ายี่ห้อ aw, ABC สมมตินนะซึ่ง ABC นี่คือดังมากเลยดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของค่าตอบแทนเครื่องหมายการค้าอีกต่างหากแยกกันไปก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิ์อย่างอื่นนะคะหรือสิทธิบตัตรนะคะวันนี้เราอาจจะอ,อ,อาชีพธุรกิจบางประเภทนะคะก็ต้องมีสิทธิบตัตรซึ่งตรงนี้ถ้าเราขายต่อก็จะเป็นเงินได้40วงเล็บสามนะคะ k n o w ฮาวความรู้ต่างๆใช่ไหมความรู้ต่างๆโรโยตี้เป็นชายโรโยตี้ก็คือเป็นเรื่องของอเขาเรียกอ,อะไรเป็นเป็นเรื่องของสิทธิ์เนาะเช่นสมมุติว่าอบริษัทแม่ให้เราขายของแบรนด์ X Y Z แล้วถ้าเราขายได้อะคะ่ะเราอาจจะต้องจ่ายชําระค่าโรโยตี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายของสินค้าที่ขายที่เป็นแบรนด์ X Y Z ที่กาหนดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโลโยตีหรือแม้แต่สุดท้ายก็เป็นเฟรนชายนะคะเฟรนช์ยแล้วก็จะเจอเจอบ่อยก็คือการที่เราเบิดเฟรนช์ยเราเห็นเยอะแยะมากมายเลยเฟรนช์ยค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเงินได้พิ่มาเมินมาตรา40วงเล็บ3หรือแม้แต่การออกแบบการให้สิทธิ์ในการใช้แผนผังเช่นอะไรสนามกอล์ฟอันนี้เป็นผังแบบเดียวกันการใช้แบรนด์การใช้สนามกอล์ฟหรือว่าโรงแรมแนละ้วที่โรงแรมเราอาจจะเจอบ่อยว่าอ่ะถ้าโอนเนอร์ที่เป็นเจ้าของโรงแรมเขาไปใช้เชน ในการทําโรงแรมแล้วเชนก็อาจจะอนุญาตหรือว่าคิดเงินในเรื่องของการออกแบบหรือการให้ใช้แผนผังการใช้ใช้แพทเทิร์นโรงแรมว่าอาบลิฟต์ต้องอยู่ตรงนี้นะบันไดเลื่อนต้องอยู่ด้านนี้นะตรงเนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิ์ในการให้ใช้ให้ใช้แบรนด์ให้ใช้แผนผังให้ใช้การออกแบบต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสี่สิบวงเล็บสามเช่นกันนะคะและระมัดระวังเพิ่มในเรื่องของสิทธิ์ในส่วนของการจ่าย ไปต่างประเทศเนาะเวลาสิทธิที่เราจ่ายไปต่างประเทศอะคะ่ะเราอาจจะต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมในอนุสัญญาภาษีซ้อน BTA แต่ละประเทศนั้นๆด้วยเพราะว่าแต่ละประเทศอะคะ่ะบางคือคำนิอย่างส่วนมากค่อนข้างจะเหมือนกันแต่บางประเทศแตกต่างคะ่ะอ่ะตอนนี้ก็เอาอย่างเช่นตรงนี้ก็เอาของญี่ปุ่นมาลงเนาะคำว่าค่าสิทธิ์ในข้อนี้หมายถึงการจ่ายไม่ว่าชนิดใดๆที่ได้รับเป็นค่าตอบแทนเพื่อการใช้สิทธิ์หรือในการใช้ลิขสิทธิ์ในงานวรรณกรรมศิลปกรรม หรือวิทยาศาสตร์ใดๆรวมทั้งฟิล์มภาพยนตร์ฟิล์มเทปที่ใช้สาหรับกระจายเสียงทางวิทยุหรือทางโทรทัศน์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าแบบหรือหุ่นจําลองแผนผังสูตรหรือกรรมวิธีรับใดๆหรือเพื่อข้อสนเทศเห็นไหมข้อสนเทศก็คือเป็นอนะินโฟมชันเนาะที่เกี่ยวกับประสบการณ์ทางอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือทางวิทยาศาสตร์ค่นะอันนี้คือนิยามของคําว่าค่าสิทธิ์ภายใต้ อนุสัญญาภาษีสอนไทยญี่ปุ่นดังนั้นนะคะเราอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรบ้างที่เข้าค่าสิทธิในแต่ละประเทศบางทีอย่างเช่นตรงนี้ข้อสนเทศเกี่ยวกับประสบการณ์ทางอุตสาหกรรมถ้าเราจ่ายค่าค่าส่สนเทศเนาะข้อสนเทศเรื่องของอินโฟเมชันความรู้ต่างๆเราจ่ายให้บริษัทในไทยอาจจะไม่ใช like nah, ่ค่าสิธิก็ได้เป ok ็นอาจจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา สี่สิบวงเล็บสองก็ได้แต่ถ้าเกิดในส่วนของทางอนุสัญญาภาษีซ้อนไทยญี่ปุ่นเนาะที่ยกตัวอย่างมาตรงเนี้ยถ้ามันเป็นอินโฟเมชันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยตรงเนี้ยกลายไปเป็นค่าสิทธิทันทีดังนั้นการนิยามก็จะแตกต่างกันหรือแม้แต่เรื่องของค่าเช่าแต่ละประเทศนี้ก็จะไม่เหมือนกันเลยค่าเช่าเช่า,ชาสังหาริมทร,รัพย์นะคะบางประเทศเป็นค่าสิทธิและบางประเทศไม่เป็นค่าสิทธินะคะอ่ะเรื่องของกูดวิวไปละลิขสิทธิ์ไปละสิทธิ์อย่างอื่นไปละต่อมาค่ะเงินปีค่ะ เงินปีหรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นลายปีอันได้มาจากพินิจพินัยกรรมมิติกรรมอย่างอื่นหรือคําพิพากษาของศาลนะคะเงินปีก็คือเงินที่กําหนดจ่ายให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์เป็นลายปีนะคะจากเงินงบประมาณรายจ่ายหมวดเงินอุดหนุนของสํานักพระราชวังนะคะตัวนี้ก็คือเป็นเงินปีดังนั้นเงินปีเป็นเงินได้พึงประเมินเหมือนกันนะอยู่ที่มาตราสี่สิบวงเล็บสามและอีกอันหนึ่งก็คือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินลายปีก็คือคล้ายเงินปีนั่นแหละแล้วก็ เป็นเป็นรายได้ที่เราได้เป็นหลายๆเป็นรายปีเนาะอันได้มาจากพินัยกรรมหรือนิติกรรมอย่างอื่นอย่างใดหรือคําพิพากษาของศาลเช่นเอาตัวอย่างจากพินัยกรรมนะเช่นจากพินัยกรรมเอ่อข้อหาลือเนาะกคศเจ็ดศูนย์สองท่าห้าหนึ่งหนึ่งสองบิดาเสียชีวิตแล้วมีที่ดินอยู่อาจจะมีบุตรสามคนหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุตินะสิทธิ์เก็บกินนะคะแล้วก็เอ่อพินัยกรรมเนี่ยก็คือบอกว่าให้สิทธิ์เก็บกินค่าเช่าแต่บุตร ดังนั้นเมื่อได้มาแล้วเนี่ยให้แบ่งแก่บุตรตามส่วนก็คือตามสามคนนี้และข้อกําหนดในพินัยกรรมตรงเนี้ยถือเป็นเงินได้ประเภทรายปีนะคะละักษณะเงินได้ประเภทรายปีที่ได้มาจากพินัยกรรมเป็นเงินได้ประเภทสี่สิบวงเล็บสามนะมันจะไม่ใช่จะไม่ได้มองว่าเอ้ยเช่าที่ดินนี่เช่าที่ดินมาเป็นสี่สิบวงเล็บห้าหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันไปเข้านิยามเงินปีที่มีลักษณะเป็นเงินรายปีอันได้มาจากพินัยกรรม นะคะตรงนี้ก็จะเป็น40วงเล็บ3ค่ะอย่างเหมือนเดิมค่ะตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันลมาตากับแทกอีซี่นะคะเรามาทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของแทกอีซี่กันค่ะแล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ